ใครจะมาทำฟัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย วันนี้นะคะบีก็พาลูกสาวบีนะคะ มาที่คลินิกนะคะ ในตัวเมืองจังหวัดนครนายก เพราะว่าวันนี้เราสองคนนะคะจะมาตรวจสุขภาพฟันนะคะ แล้วก็พาลูกสาวมาขูดหินปูนด้วยค่ะ นานแล้วที่ไม่ได้พาน้องนะคะมาทำฟันค่ะ และหลังจากที่เรานะคะทำฟันกันเสร็จแล้ว บีก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะทำตามสัญญานะคะที่เคยบอกว่าจะพาพี่ๆเพื่อนๆเข้ามานะคะไหว้ พ่อขุนด่านในโรงเรียนนายร้อยจปร ในโรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ ก็จะมีพื้นที่มากมายกว้างขวางนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีความร่มรื่น โรงเรียนนี้นะคะบีไม่รู้นะคะว่าเนื้อที่มันมีความกว้างประมาณเท่าไหร่ แต่รู้ว่ามันกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ร่มรื่นนะคะ เข้ามาก็จะเห็นต้นไม้นะคะ มีภูเขานะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลย และวันนี้นะคะก็พาพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ในโรงเรียนนายร้อย แต่บีนะคะไม่ได้พาทุกคนเยี่ยมชมทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันกว้างมากๆ บีก็วันนี้จะพาทุกคนมา กราบไหว้สักการะบูชานะคะ ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะก็เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะก็จะมานะคะกราบไหว้แล้วก็บูชาขอพรกันค่ะ พื้นที่ข้างในโรงเรียนนะคะก็จะแบ่งนะคะเป็นส่วนของราชการนะคะ ส่วนที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นโรงเรียนนะคะสำหรับฝึกนักเรียนนายร้อยจปรนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะสโมสร สระว่ายน้ำ สนามกีฬา ตลาด วัดค่ะ สถานที่ข้างในนะคะก็ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่มากๆนะคะ ซึ่งตัวบีเองบีก็ไม่รู้นะคะว่าเอ่อมันมีเนื้อที่นะคะประมาณเท่าไหร่นะคะ รู้แต่ว่ามันกว้างมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะเอ่อพ่อเลี้ยงของบีนะคะเขาก็เป็นข้าราชการนะคะ อยู่ในโรงเรียนนายร้อยนะคะ แม่ของบีนะคะก็ได้อาศัยอยู่ด้วยนะคะ ข้างในโรงเรียนนี้นะคะ ส่วนน้องแบมก็ได้อยู่ตั้งแต่ตอนเด็กค่ะ จนตอนนี้ก็น้องแบมโตแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เลยได้ออกมานะคะ ซื้อที่นะคะเพื่อที่จะปลูกบ้านนะคะ อยู่กันเอง เพราะว่านะคะพ่อเขาก็ได้เกษียณราชการนะคะ เวลาที่เรานะคะจะเข้าออกนะคะจากหน้าโรงเรียนนะ รถของเรานะคะก็จะต้องมีสติกเกอร์นะคะ เอาไว้ผ่านเข้าออก หรือว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะต้องมีหมวกกันน็อกนะคะ เอาไว้ใส่ให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าไม่มีนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ หรือถ้าคนภายนอกจะเข้าไปนะคะ ก็ต้องมีการแลกบัตรนะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้บีก็อยากจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมที่วัดด้วยนะคะ วัดนี้เขาเรียกวัด พระพุทธฉายนะคะ ซึ่งจะมีรูปภาพนะคะ ของพระพุทธเจ้านะคะ เขียนไว้บนที่ภูเขาค่ะ แล้วก็ยังจะมีน้ำตกนะคะ อยู่ในวัดด้วยนะคะ ซึ่งถ้าช่วงที่น้ำเยอะๆนี่ก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยภายในวัด แต่ว่ามันจะต้องขับรถเข้าไปอีกนะคะ นี่แค่เป็นช่วงแค่ช่วงข้างหน้าเองนะ ที่บีพาทุกคนมาไหว้ศาลนะคะ อากาศที่ร้อนนะคะ บวกกับรถของเรานะคะ ไม่อำนวยความสะดวกเอาไว้คราวหน้านะคะ เดี๋ยวบีจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมนะคะ วัดพระพุทธฉายกันค่ะ
นี่จะทุกคนตอนนี้นะ บีก็พาทุกคนนะคะมา
อยู่ในโรงเรียนนายร้อย
นะคะ
จปร
เข้ามาข้างในนะคะ ในโรงเรียนนายร้อยจปรแต่บีก็ไม่ได้เข้าไปข้างในสุดนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะ
ตรงนี้คือเจ้าพ่อขุนด่าน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนะคะศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะ ที่ว่าเวลาใครไปใครมานะคะ เขาก็จะต้อง
มาว่า
แวะเข้ามากราบไหว้นะทุกคน เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะเข้าไปนะ ส่วนฝั่งทางนู้น
สนามกีฬา
ก็จะเป็นสนามกีฬานะคะ
หนูเคยมา
ก็จะมีอัศจรรย์กว้างมากเลย
หนูเคยมาวิ่งเล่นแล้วนะ
พูดมาก ปะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะ นี่จะเพื่อนๆเวลาที่เขาเอ่อมาเนาะเขาก็จะมานะคะบนบานนะคะ แล้วก็จะมีของแก้บนนะคะ ก็จะมีไก่เยอะมากเลยนะคะ ที่เขานำมาแก้บนนะ นะคะ ทั้งไก่ทั้งช้างเลยจ้ะ ข้างในนะก็จะร่มรื่นนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเขานะคะ พื้นที่มันกว้างมากๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นส่วนของข้าราชการนะคะ โรงเรียนนายร้อยเนาะ โรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปไหว้พระกันค่ะ ไปนี่จะทุกคนเมื่อก่อนนี่ตอนบีมานะ มันยังไม่ เอ่อ เขายังไม่บูรณะแบบนี้นะ ทางเดินก็ยังไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็จะมีสำหรับคนที่เดินขึ้นมาแล้วเหนื่อยเนาะ ก็มานั่งพักแถวนี้ได้นะ ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ เอาไว้ให้นั่งพักนะ ก็มาพักแถวนี้ได้เขาก็จะมีคนนะคะ ดูแลนะเนี่ยค่ะ พื้นที่ก็จะเป็นเขียว เขียวขจี ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันจ้าทุกคนข้างบนนะคะ เย็นมากๆเลย นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย ไปทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันค่ะ นี่นะคะ
ไม่มีนี่สามจอมพลป
เย็นเย็นค่ะทุกคน ลมพัดดีมาก โอ้ยลมเย็นมาก มีลมนะ ทำไมบ้านเราไม่เห็นมีลมแบบนี้
อ่ะ
เย็น
ล้อใช่ไหม
เย็นไงมีลม
อันนี้ม้า
อืม
มาพวงมาลัยมาไหว้ท่านแล้วเนี่ย
ไป ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้างหน้านะ
มันจาก รูปภาพจาก